คืนนี้เป็นคืนที่สอง ที่ทางคณะเจ้าภาพอันประกอบไปด้วยบุตรธิดาลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนทุกท่าน
นั่งไปเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวให้จัดการเอง
จะขึ้นมีการแสดงพระธรรมเทศนาและสวดพระอภิธรรม สำหรับในคืนวันนี้นั้นได้กราบรัตนา ท่านพระอาจารย์พิชยาธนปัญโย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าแพ่งเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องกัน และนิมนต์พระสงฆ์จตุรวัตรจากวัดป่าแพ่งสวดพระอภิธรรม พิธีการในคืนวันนี้นั้นจะเริ่มต้นด้วยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระสมาทานเบญจศีลหลังจากนั้นท่านพระอาจารย์พิชยาธนปัญโย จะได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องกัน จบแล้วถวายจตุปัจจัยทานบูชากันเทศต่อจากนั้นพระสงฆ์สี่รูปจากวัดป่าแพ่งสวดพิธรรม ทอดผ้าบังสกุลและถวายจตุปัจจัยทานเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วเบื้องต้นขอกราบรัตนาท่านพระอาจารย์พิชยาธนปัญโยคงแสดงพระธรรมเทศนา เมตตานุเคราะห์ขึ้นสู่ธรรมเทศกราบรัตนาพระคุณท่านครับ ลำดับต่อจากนี้ไปประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้าองค์พระประธานประจำศาลาหนึ่งสถาปธรรม ในนามเจ้าภาพก่อนได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.เสริมเกียรติเจิมจันยองนะครับเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
ไอคิวไหมแล้ว เล่นมาได้เหรอ
ลำดับต่อจากนี้ไปจะดูท่านตั้งสมานาหารจิตในการที่จะบำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่คุณแม่นงเยาว์แซ่เอี่ยม ด้วยการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลตามลำดับณบัดนี้ครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุสาธุ ท่านผู้เกียรติท่านครับลำดับต่อจากนี้ไปท่านพระอาจารย์พิชยาธนปัญโย จะเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันนะครับ ขอเชิญคุณณัชชูเดชวิริยะดิลกธรรมได้ให้เกียรติจุดเทียนบูชาส่องธรรมณเบื้องหน้าธรรมเทศครับขอเรียนเชิญท่านครับ ครับและแนะนำเจ้าภาพขอขอบพระคุณคุณณัชชูเดชวิริยะดิลกธรรมเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติจุดเทียนบูชา ส่องธรรมนะครับ พระมาจะโลกาธิปติสหปติกังอัญชลี อนาธิวรังอายาจทา สันติทสตาปราชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังกินจิสมุทยธัมมังสพันตังนิโรธธัมมัง ติ ขอเจริญพร สดาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาในการบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนนี้ ซึ่งเป็นคืนที่สองของการบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่นงเยาว์แซ่เอี่ยมที่ ล่วงลับดับขันไป ในวัย 92 ปี ซึ่งลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสหายได้นำสรีระของคุณแม่นงเยาว์ มาตั้งบำเพ็ญกุศลศพเพื่อจะอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่นงเยาว์ แล้วก็ได้รับ ความเมตตาความอนุเคราะห์จาก ท่านผู้มีเกียรติหลากหลายสาขาอาชีพ ที่ได้แสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจมาในการบำเพ็ญกุศลศพ ซึ่งค่ำคืนนี้ มีสถาญาติโยมและลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติจอมจันยอง แล้วก็ท่าน ณัฐชูเดช ปริยาดิลกธรรมพร้อมทั้ง สถาญาติโยมลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสหาย ได้ร่วมกันเป็นภาพของการบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนนี้ นั้นการที่สถาญาติโยมลูกเต้าเหล่าหลานมาในการบำเพ็ญกุศลศพก็ เป็นการน้อมระลึกถึงคุณงามความดีของคุณแม่นงเยาว์ ตอนที่คุณแม่ท่านมีลมหายใจ ได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สถาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อท่านได้ล่วงลับดับขันไปแล้วในฐานะที่ สถาญาติโยมเป็นญาติสนิทมิตรสหาย ได้แสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจ แล้วก็ การที่เรามาในการบำเพ็ญกุศลศพ เป็นการ เคารพใน สรีระของคุณแม่นงเยาว์ที่ ตั้งตระหง่านอยู่หน้าของเรานี้ เป็นการน้อมระลึกถึงคุณงามความดี อีกประการเป็นการถนอมน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสายของแม่นงเยาว์หลายคนหลายท่าน นะอาจอยู่ในอาการที่เศร้าโศกเสียใจ การมาในการบำเพ็ญกุศลศพก็เป็นการ ถนอมน้ำจิตน้ำใจ ลูกเต้าเหล่าหลานที่ได้เสียคนที่รักไป เมื่อลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสายเห็นศรัทธาญาติโยมท่านผู้มีเกียรติมาในการบำเพ็ญกุศลศพก็ มีความรู้สึกที่ผ่อนคลาย มีความรู้สึกที่อบอุ่น เมื่อเห็นศรัทธาญาติโยมมาในการบำเพ็ญกุศลศพ แต่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสิ่งที่สำคัญ การที่เรามาในการบำเพ็ญกุศลศพ เป็นการน้อมระลึกถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสภาพสังขารร่างกายของเราทั้งหลาย ว่าเรามีสังขารร่างกายที่แก่เฒ่าชราไปตามกาลเวลา ทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมาเบียดเบียนเราเป็นปกติเป็นธรรมดา เมื่อทนต่อสภาวะทางธรรมชาติไม่ไหวก็จากลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสายไป เพราะฉะนั้นคุณแม่นงเยาว์ในวัย 94 ปี ไม่สามารถที่ทนต่อสภาวะทางธรรมชาติได้ ก็จากลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสายไป ที่ว่าไปตามวาระ ไปตามอายุไขนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาในการบำเพ็ญกุศลศพและน้อมนำไปพินิจพิจารณาแบบนี้ ว่าเรามีสังขารร่างกายที่แก่เฒ่าชราไปตามกาลเวลาทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา เป็นสภาวะทางธรรมชาติที่เราทั้งหลายไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ น้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วทำให้เรา มีสติในการดำรงชีวิต ไม่ประมาทไม่มัวเมาในการดำรงชีวิต สอดแสวงหาในคุณงามความดี การให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีการทำจิตทำใจของเรา จึงเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย เมื่อเราเสริมสร้างเติมแต่งในคุณงามความดีแล้วทำให้เรามีความสุข คุณงามความดีบุญกุศลทำให้เรามีความสุขทางใจ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมนะหลายคนหลายท่านเป็นคนที่ สอดแสวงหาในคุณงามความดีเป็นประจำนะไม่ประมาทไม่มัวเมาในการดำรงชีวิต ให้ทานนะ การที่เราให้ทานเป็นการเสียสละสิ่งของของเราที่เรามี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์คนอื่น นะเมื่อคนที่ได้รับในสิ่งที่เราได้ให้ไปแล้วก็ผ่อนคลายความทุกข์ความยากของคนเหล่านั้น ตัวเราเป็นคนให้ก็มีความสุขนะนี่เรียกว่าการให้ทาน ยุคนี้สมัยนี้ปรากฏว่า โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมาเบียดเบียนเราท่านทั้งหลาย โควิด-19 ก็มาเบียดเบียนศรัทธาญาติโยม นะและคนในท่านที่ตกงานก็มีบางคนบางท่านก็ทำมาหากินลำบากฝืดเคือง นะมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิต แต่มีศรัทธาญาติโยมหลายคนในท่านเป็นคนที่เสียสละสิ่งของของตนเองนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์คนเหล่านั้นไป ก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างเติมแต่งในคุณงามความดี เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมนะการที่เราเสียสละสิ่งของของเรา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ดีอาหารการกินของเราก็ดีโยกยารักษาโรค ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์คนอื่นไปแล้ว ทำให้เรามีความสุขได้ผ่อนคลายความทุกข์ความยากของคนอื่น นะ เพราะนั้นเมื่อเราเป็นคนที่เสริมสร้างเติมแต่งในคุณงามความดีแบบนี้แล้ว สภาพจิตใจของเราก็จะดีนะ ทีนี้อยู่ร่วมกันในสังคมนะสำรวมกายสำรวมวาจาของเราเรียบร้อย กายเราไม่ลักของใครไม่ประพฤติผิดลูกเมียใครไม่ประทุษร้ายใคร นะนี่เรียกว่าการรักษาศีล เมื่อเราเป็นคนที่สำรวมกายสำรวมวาจาของเราเป็นปกติก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นที่ไหนก็ตามที่มีคนสำรวมกายและวาจาเป็นปกติตรงนั้นจะมีความสุข คนอยู่ร่วมกันแล้วจะมี ในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเป็นคนที่มีความเมตตาต่อกัน แต่เกิดว่าที่ไหนก็ตามที่มีความวุ่นวายก็แสดงว่าตรงนั้นมีคนไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาเรียบร้อย อยู่ไปแล้วหาความสุขไม่ได้ นะใครก็ไม่อยากอยู่นะเพราะว่าที่นั่นมีคนเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะหลักของการบ้างพยาบาทอาฆาตเคียดแค้นต่อกัน นะเพราะนั้นศรัทธาญาติโยม การที่เราสำรวมกายและวาจาของเราเรียบร้อย ทำให้เรามีความสุขนะสังคมนั้น น่าอยู่นะเป็นสังคมของคนที่มีศีล เพราะนั้น ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะ ต้องพยายามสำรวมกายและวาจาของเราให้เรียบร้อย นะอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวในเบื้องต้นว่า กายไม่ลักของใครไม่ประพฤติผิดลูกเมียใครไม่ประทุษร้ายใคร วาจาเราไม่ติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีใครไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ส่อเสียดใคร นะเมื่อสำรวมกายสำรวมวาจาของเราเป็นปกตินะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขได้ ทีนี้ประการสุดท้ายศรัทธาญาติโยม การรู้จักวิธีการในการบำเพ็ญภาวนา การทำจิตทำใจของเราให้สงบให้ตั้งมั่น ในหลักของพุทธศาสนาแล้ววิธีการ ที่จะทำให้สภาพจิตใจของเราสงบตั้งมั่นได้ นะ คือนำหลักกรรมฐานนำไปใช้ สมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดี สมถกรรมฐานก็คือ การที่จะทำให้สภาพจิตใจของเราสงบตั้งมั่น รูปแบบวิธีการในการภาวนาเช่น ให้ใจเข้าพุทให้ใจออกโธนี่ภาวนาแบบนี้ รู้ในสองช่องลมจมูกของเรา เรียกว่าอานาปานสติหรือ ภาวนาอย่างอื่นก็ดียุบหนอพองหนอ นับลูกประคำบ้าง นับ1 ถึง 100ก็ดีหรืออย่างอื่นก็ดี เป็นรูปแบบวิธีการในการภาวนาที่จะทำให้จิตของเรานิ่งได้ตั้งมั่นได้ เพราะฉะนั้นสมถกรรมฐานทำให้คนสติดีขึ้นเพราะ จิตของเรานี่รวมตัวนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราภาวนาแบบสมถกรรมฐานบ่อยๆสติเราตั้งมั่นจึงมีความผิดพลาดน้อย ทำการทำงานทำอะไรก็ตามยืนเดินนั่งนอนทำอะไรก็ตามมีความผิดพลาดน้อย เพราะนำหลักกรรมฐานนำไปใช้นำไปปฏิบัติ สถานญาติโยมการภาวนาแบบสมถกรรมฐาน มักมีอุปสรรค เราต้องรู้ว่าวิธีที่จะทำให้ สภาพจิตใจของเรานะ ตั้งมั่นได้มักมีอุปสรรค อุปสรรคของการภาวนาแบบสมถกรรมฐานเรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์ก็คือตัวสกัดกั้นไม่ให้จิตของเราเนี่ยนิ่งได้ตั้งมั่นได้ เพราะฉะนั้น ความลังเลสงสัยก็ดีความฟุ้งซ่านอะไรต่างๆหรือว่าชอบอะไรก็ตาม หรือพยาบาทอาฆาตเครียดแค้นอะไรก็ตาม นี่เป็นอุปสรรคของการภาวนาแบบสมถกรรมฐาน จะนั่งสมาธิภาวนาสักหน่อยปรากฏว่าจิตมันเลื่อนลอย คิดอะไรก็ไม่รู้นะอดีตที่ผ่านพ้นมาแล้วเก็บมาคิดเก็บมาปรุงแต่งถูกใจไม่ถูกใจ พอใจไม่พอใจไปที่นั่นที่นี่ได้สัมผัสสิ่งนั้นสิ่งนี้ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตาม นะสัมผัสสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา นะไม่ว่าจะสัมผัสทางหูก็ดีทางตาก็ดีทางกายก็ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเรานะรู้วิธีการในการแก้ มีสติในการภาวนาแบบสมถกรรมฐาน นะ นิวรณ์ทั้งหลายแหละก็ค่อยๆหายไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะฉะนั้นการภาวนาแบบสมถกรรมฐาน สราญาติโยมน้อยคนละท่านเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาแล้วกำหนดไปทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นค่อยไป พอนานเข้านานเข้าสติของเราก็จะดีขึ้นจิตของเราจะรวมตัว นะเรียกว่า เป็นเอกคตารมณ์ก็คือมีอารมณ์ที่ตั้งมั่นมากขึ้น มีอารมณ์ที่เป็นหนึ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราภาวนาแบบสมถกรรมฐาน จึงมีความผิดพลาดในการดำรงชีวิตของเรา น้อยลง นะจิตของเราก็ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นหลายคนหลายท่านเป็นคนที่ ชอบปฏิบัติภาวนาเมื่อน้อมนำไปพินิจพิจารณาแบบนี้บ่อยๆสติก็จะดีขึ้นนะจิตของเราก็ตั้งมั่นมากขึ้น ทีนี้ภาวนาแบบที่สองที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน พินิจพิจารณาถึงสังขารร่างกายของเรา ว่าเรามีสังขารร่างกายที่แก่เฒ่าชราไปตามกาลเวลา ทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แก่เฒ่าชราไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็หย่อนยานไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเราน้อมนำไปพินิจพิจารณาแบบนี้ว่าสังขารร่างกายของมนุษย์เรา นะมีการ ทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา น้อมนำพินิจพิจารณาไปบ่อยๆนะจิตของเราก็ เกิดความรู้สึกนะเบื่อหน่าย เขาเรียกว่ามีจิตเป็นนิพพิทาก็คือเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในการที่มายืนเดินนั่งนอนนะเบื่อหน่ายที่มาเวียนว่ายตายเกิด เบื่อหน่ายที่มา ทุกข์ทนทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เราเป็นอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมนะ การภาวนาแบบนี้น้อมนำไปพินิจพิจารณาบ่อยๆถึงสังขารร่างกายของมนุษย์เรา ว่ามีการทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาแบบนี้สังเกตเห็นง่ายๆในเวลาที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏว่าสังขารร่างกายของเรานี่มีพละมีกำลัง จะเดินเหินทำอะไรมันคล่องแคล่วว่องไว นะ ร่างกายก็แข็งแรงกำยำแต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นปรากฏว่า เรามีสังขารร่างกายที่แก่เฒ่าชราไปตามกาลเวลาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เหมือนเดิม เผ่าผมที่ดกดำตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวพออายุมากขึ้นมากขึ้นปรากฏว่าผมเริ่มขาวขึ้นทีละเส้นสองเส้นอายุ50 60 70ปรากฏว่าผมขาวเต็มหัวก็มี สายตาที่มองอะไรชัดเจนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว เริ่มมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว หูที่ได้ยินอะไรชัดเจนปรากฏว่า ไม่ค่อยได้ยินแล้วนี่มันเป็นสภาวะทางธรรมชาติที่เราท่านทั้งหลายไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ ศรัทธาญาติโยมก็ดีอาตมาภาพก็ดีไม่สามารถที่หนีพ้นจากสภาวะทางธรรมชาติเหล่านี้ เมื่อเราน้อมนำไปพินิจพิจารณาถึงสภาวะทางธรรมชาติเหล่านี้บ่อยๆก็ทำให้ เราเป็นคนที่มีสติในการดำรงชีวิต แต่เกิดเป็นญาติสนิทมิตรสายแล้วมีการพลัดพรากจากกันไปเป็นปกติเป็นธรรมดาแบบนี้ บางคนบางท่านที่เสียญาติไปแล้วอุ้ยเสียอกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับก็มี เดี๋ยวบางคนที่เสียใจเป็นปีเลยเพราะความผูกพันเพราะความรัก เสียไปแล้วทำจิตทำใจไม่ได้ศรัทธาญาติโยม นะที่นั่งอยู่ในศาลานี้นะอยู่นอกศาลาก็ดีที่มาในการบำเพ็ญกุศลศพ เราไม่สามารถที่หนีพ้นจากสภาวะทางธรรมชาติเหล่านี้ ไม่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่นะเป็นสิ่งของก็ดีเป็นคนรักก็ดี วันใดวันหนึ่งมีการพลัดพรากจากกันไปเป็นปกติเป็นธรรมดาแบบนี้ สถานญาติโยมก็ได้มาภาพก็ดีไม่สามารถที่หนีพ้นจากสภาวะทางธรรมชาติเหล่านี้ เพราะนั้นเรามีการพลัดพรากจากกันไปเป็นปกติเป็นธรรมดาเราเสียของรักเป็นปกติเป็นธรรมดาแบบนี้ เมื่อเราน้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วทำให้เราเป็นคนที่มีสติมากขึ้นเข้าใจสภาวะทางธรรมชาตินะ พอเรามีสติของเราอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นมากขึ้น ก็จะทำให้เราผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากความเศร้าโศกเสียใจ ผ่อนคลายจากการยึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตนว่าเขาว่าเราว่าคนนั้นว่าคนนี้ นี่ เพราะนั้นจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจสภาวะทางธรรมชาติเหล่านี้ มีความจำเป็นที่เราจะต้องน้อมนำไปพินิจพิจารณา เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติแบบนี้แล้วนะ จิตของเราจะหาที่เกาะหาที่ยึด เพราะว่าตามปกติแล้วมนุษย์เรานี้มีความต้องการที่พึ่งทางจิต เมื่อเรานะหาที่พึ่งทางจิตของเราแล้วทำให้จิตของเราเนี่ยเกิดความสบายอกสบายใจ สมัยพุทธกาลนี้พระพุทธเจ้าทรงโปรดสำนักลัทธิอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ที่มนุษย์กราบไหว้บูชายอมรับนับถือไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟต้นไม้ต้นหญ้าสิงสาราสัตว์เทพบุตรเทวดา นะผีสางนางไม้ก็ดี เพราะมนุษย์คิดว่ากราบไหว้บูชาแล้วเป็นสิริเป็นมงคล กราบไหว้บูชายอมรับนับถือและมีความสุขทางใจเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อล่วงลับดับขันไปแล้วไปอยู่กับพระเจ้า หรือเกิดเป็นเทพบุตรเทวดา นี่คือความเชื่อของมนุษย์ แต่แท้ที่จริงแล้วบางสำนักบางลัทธินี่มีการปฏิบัติที่ผิดๆฆ่าคนฆ่าสัตว์โยนลงแม่น้ำโยนลงในกองไฟก็มี หรือคนนะเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นพระเจ้าเข้าไปนะแนะนำว่าต่อไปนี้อยู่ร่วมกันแล้วเลิกเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันแล้วมีความเมตตาต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน จะทำให้เรามีความสุขได้ ทำให้คนอื่นมีความสุขได้จิตของมนุษย์จึงเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะ เมื่อมนุษย์มีการสำรวมกายและวาจาแบบนี้ นะ ก็ทำให้อยู่ร่วมกันมีความสุขแล้วก็พัฒนาจิตใจของเรา คือนำหลักกรรมฐานนำไปใช้ อย่างที่ธรรมภาพได้กล่าวในเบื้องต้นภาวนาสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีน้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วสภาพจิตใจของคนเนี่ยจะตั้งมั่นมากขึ้น นะเลิกนับถือดินน้ำลมไฟต้นไม้ต้นหญ้าสิงสาราสัตว์ นี่แหละศรัทธาญาติโยมนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าแนะนำไปเราสามารถได้น้อมนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้ แต่ว่าเมื่อการเวลามันผ่านไปแล้วก็มีคนเยอะแยะมากมายที่ยังมีความ เชื่อในทางที่ผิดๆนะ บางคนบางท่านนี่คิดว่าการที่เรานะตัดหัวตัวเอง หรือหุ่นปั้นอะไรต่างๆนะเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง นะ เป็นพุทธบูชานะตัดหัวตัวเองถวายพระพุทธเจ้าก็มีนะ นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดแล้วก็ปฏิบัติผิด พระเจ้าแนะนำว่าการปฏิบัติที่เหมาะสมสมควรสำหรับมนุษย์เรา นะ ปฏิปติบูชาบูชาด้วยการปฏิบัติอย่างที่มาภาพได้กล่าวในเบื้องต้น สมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีนี่คือแนวทางที่ เราสามารถได้น้อมนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้ สมถกรรมฐานก็คือภาวนานี่แหละทำจิตทำใจของเราให้ใจเข้าพุทให้ใจออกโธรู้ใน